คันนี้เนี่ยลูกค้าเพิ่งออกรถจากโชว์รูมมานะครับก็จะมาเปลี่ยนล้อกับยางคันนี้เลย Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด เป็นคันนี้ wrap สีส้มด้านมานะครับเลือกไว้ในลาย AGONFORGED นะฮะชื่อว่าลาย เอ จี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับใส่คู่กับยางโยโกฮาม่าสองเจ็ดห้า สี่สิบ ยี่สิบ
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela
เรามาเปลี่ยนล้อรถ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับสำหรับรถคันนี้ครับเลยคันนี้เลย Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด เป็นคันนี้ wrap สีส้มด้านมานะครับก็เป็นรถไฟฟ้าที่ผมว่าขายดีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าได้รับความนิยมใช้งานได้จริงไม่มีปัญหาสำหรับถามตัวผมนะผมว่ารถไฟฟ้าถือว่าผ่านเลยคันนี้เนี่ยลูกค้าเพิ่งออกรถจากโชว์รูมมานะครับก็จะมาเปลี่ยนล้อกับยางเลือกไว้ในลาย AGONFORGED นะฮะตัวนี้เป็นล้อ Forged ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแบรนด์เนมราคาดีนะฮะแล้วก็เป็นล้อที่คุณภาพผมว่าดีที่สุดในของล้อ Forged ที่ขายอยู่ในเมืองไทยนะฮะตัวนี้มาในสีของ brush black นะฮะเป็นลักษณะเป็นลายเส้นเห็นไหมฮะ brush black ลายเส้นล้อตัวนี้มีซ้อร่องข้างก้านตรงก้านด้วยนะครับแล้วก็ฝาล้อเนี่ยสองชั้นนะครับสำหรับของ AGONFORGed ชื่อลาย เอ จี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับสำหรับล้อลายนี้ใส่คู่กับยางโยโกฮาม่าสองเจ็ดห้า สี่สิบ ยี่สิบ ตัว Advan ยางตัวท็อปสุดของลายการผลิตโยโกฮาม่าเลยนะฮะมาดูล้อติดรถนิดนึงอ่ะล้อติดรถก็เป็นขอบ ยี่สิบ นะแต่ยางที่ใส่มาจะเป็น สองห้าห้า สี่ห้า ยี่สิบ ซึ่งหน้าก็จะเล็กกว่านิดนึงเป็นแบรนด์ดันลบนะฮะอ่ะลูกค้าเปลี่ยนใหม่ทั้งแบกทั้งยางเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมการติดตั้งล้อ Agon กับยางโยโกใส่เข้าไปใน Deepal ออกมาว่ามันจะเต็มซุ้มขนาดไหนไปชมกัน
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.